สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับบอส Body Hero นะครับก็วันนี้นะครับจะมาตอบคำถามให้สำหรับคนที่มีปัญหานะครับ อยากจะฟิตหุ่น อยากจะเพิ่มกล้ามเนื้อ อยากจะลดน้ำหนักนะครับแล้วก็อยากจะทำรูปร่างให้มันดีขึ้น แต่ว่าไม่มีอุปกรณ์ฟิตเนสที่บ้านเลยนะครับ ที่บ้านไม่มีดัมเบล ไม่มีจักรยาน ไม่มีเครื่อง machine นะครับ ไม่มีบาร์เบล ไม่มีอะไรทั้งนั้นเลย ไม่เป็นไรนะครับ คือคุณฟังคลิปนี้ไว้แล้วก็เอาไปทำนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ คนที่ไม่มีอุปกรณ์นะครับ ผมอยากจะให้ศึกษานะครับ เราอาจจะเข้าไปในGoogle นะครับ หรือว่าดูใน YouTube ก็ได้นะ ศึกษานะครับ หาดูว่า body weight นะครับ body weight เนี่ยที่ body weight คืออะไร ผมอธิบายเรื่อง body weight ก่อนแล้วกัน body weight คือนะครับการเล่นเวทนะครับ การใช้แรงจากน้ำหนักตัวนะครับ ต้านแรงน้ำหนักตัวนะครับ อย่างเช่นท่า squat ที่เราอาจจะเคยเห็นนะครับ ที่มือประสานท้ายทอยนะครับ แล้วก็ ย่อนะครับ ลุกนั่งอะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าเป็นท่าวิดพื้น ท่า burpee นะครับ ท่าซิทอัพ ท่าอะไรพวกนี้เราจะคุ้นเคยกันดีนะครับ ก็ตรงนั้นเนี่ยจัดอยู่ในพวก body weight ทั้งหมดนะครับ ท่าที่เล่นได้ที่บ้านโดยที่ไม่ต้องมีอุปกรณ์นะครับ เราก็ไปดูว่า เฮ้ยมันมีแบบไหนบ้างนะครับ เพราะว่ามันมีค่อนข้างเยอะ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะพูดถึง body weight แบบคร่าวๆประมาณนึงนะครับ แล้วก็ ผมอยากจะแนะนำอย่างนี้นะครับว่าคนที่ฝึกอยู่ที่บ้านนะครับ หรือว่าเวลาที่ออกไปเที่ยวต่างจังหวัดเงี้ย สิ่งที่เราทำได้ก็คือ body weight เนี่ยนะครับดีที่สุด แต่ว่ามันจะทำยังไงนะครับ ให้มันเข้มข้นเหมือนเวลาที่เราเล่นดัมเบลหนักๆเงี้ยสมมุติว่าถ้าเกิดเราเล่นที่ฟิตเนสใช่ป่ะเราเล่นลูกนี้5กิโลเสร็จแล้วเราก็เหยียบไปลูก10กิโลเงี้ยแต่ว่าเวลาเราไปข้างนอกไปต่างจังหวัดหรือเล่นที่บ้านไม่มีอุปกรณ์นี้เราจะทำยังไงนะครับ ผมจะแนะนำงี้ครับสำหรับคนที่เล่น body weight นะครับเล่นไปเลยครับเซตหนึ่งคุณจับเวลาเลยคุณไม่ต้องนับจำนวนครั้ง นะครับจับเวลาไปเลยสมมุติว่าเล่นท่าเนี้ย เอาให้ล้าที่สุด1นาทีทำได้กี่ครั้งไม่ต้องสนใจครับเอาให้มันล้าที่สุดนะครับเพราะว่ากล้ามเนื้อคนเราเนี่ยมันสร้างจากอะไรครับมันสร้างจากความที่ เวลาที่เรายกเราออกแรงต้านเนี่ยมันล้าที่สุดนะครับมันล้าให้มันคือให้มันล้าที่สุดอ่ะมันไม่จำเป็นจะต้องแบบ อย่าเพิ่งไปเครียดนะครับกับตัวเลขที่แบบว่าโอ้จะต้อง10ทีหมดแรง12ทีหมดแรงตรงนั้นมันเป็นทฤษฎีนะครับ คือเราทำตรงนี้ได้เอาให้มันดีที่สุดนะครับสมมุติว่าวิดพื้นเนี่ยเริ่มไปเลยปุ๊บ10ครั้งเซตนี้ได้10ครั้ง ภายใน1นาทีนะเซตต่อไปอาจจะได้5ครั้งตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าขอให้ล้าที่สุดนะครับเพราะว่ากล้ามเนื้อของคนเรานะครับมันสร้างขึ้น เวลาที่เราออกกำลังกายเนี่ยนะครับมันจะเขาเรียกว่าเส้นใยกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะถูกทำลายนะครับแล้วมันจะสร้างขึ้นกลับขึ้นมาใหม่ให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับก็ถามว่ามันแตกต่างจากการที่ไปเล่นฟิตเนสไหมมันอาจจะแตกต่างนะครับแต่ว่าความล้าความอะไรเนี่ยคือผมบอกเลยว่าการออกกำลังกายแบบ bodyweight นะครับเราไม่ได้เน้นตรงที่มันจำนวนมันแบบหนัก10ครั้งหมดแรงเนี่ยเราเน้นให้มันหมดครับฝึกให้มันล้าให้มันเข้มข้นที่สุดนะครับตรงนี้แหละมันจะทำให้กล้ามเนื้อของเราเติบโตนะครับแล้วมันจะ burn ไขมันได้ค่อนข้างดีนะครับเนื่องจากว่าคุณไม่ได้ไป fix ตายตัวว่าสมมุติว่า เซตเนี้ยวิดพื้นได้ 5 ครั้งอย่างเงี้ยนะครับเราก็ทำแค่ 5 ครั้งพอทั้งที่เราทำไหวถึง 15 ครั้งภายใน 1 นาทีอะไรแบบนี้นะครับคือพยายามไปให้มันสุดนะครับจับเวลาเลยอย่างเช่นออกกำลังกายถ้าเนี้ยเซตเนี้ยขอนาทีหนึ่งเอาให้ได้มากที่สุดนะครับก็ตรงนี้เนี่ยสำหรับคนที่เล่น body weight นะครับผมอยากจะให้ฝึกแบบนี้นะครับคือข้อดีคืออย่างแรกคือมันจบเร็วครับมันจบเร็วตรงที่ว่าเฮ้ยเราไม่ต้องไปแบบว่า พักเซตไงเราไปแบบปุ้งทีเดียวเลยท่าเดียวปุ๊บนาทีหนึ่งได้เท่าไหร่แล้วก็เปลี่ยนท่าแบบนี้ก็ได้หรืออาจจะฝึกแบบนี้ก็ได้นะครับสำหรับคนที่มีเวลาน้อยมากๆนะครับผมแนะนำว่าให้ฝึกแบบ Circuit Training ไปเลยนะครับ Circuit Training ก็คือการฝึกแบบ เป็นรอบนะครับอย่างเช่นเราฝึก3ท่าติดกันเลยอย่างเช่นท่า squat นะครับท่า squat ลุกนั่งนะครับแล้วก็ต่อไปวิดพื้นต่อไปเป็น crunch นะครับขึ้นมาแบบม้วนหน้าท้องขึ้นมา3ท่าติดกันท่าละ30วิแบบนี้ก็ได้นะครับจับเวลาเลยท่าละ30วิปุ๊บจบท่าแรก30วิแล้วก็ไปต่อนะครับท่าที่2โดยไม่พักแล้วก็ไปต่อท่าที่3นะครับโดยไม่พักทั้งหมดจะเป็นประมาณ1นาทีครึ่งแบบนี้นะครับเราค่อยพัก ถือว่านับเป็น1รอบอย่างนี้ก็ได้นะครับอาจจะทำประมาณ 7-8 รอบก็ได้สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับก็ตรงนี้เนี่ยสำหรับ body weight นะครับมันก็สามารถฝึกได้เข้มข้นเหมือนกับคนที่เล่นเวทที่ฟิตเนสนะครับคือไม่ต้องไปซีเรียสนะว่า จะต้อง 12 ครั้งใหญ่ 15 ครั้งมันถึงจะกล้ามคมชัด 20 ครั้งมันถึงจะแน่นนะครับผมบอกเลยนะครับว่าหลักการนะครับของการออกกำลังกายเนี่ยครับคือคุณไม่ต้องไปซีเรียสหรอกว่ามันจะเป็นจำนวนเท่าไหร่ขอให้ทำให้ได้มากที่สุดนะครับขอให้แบบเราไปได้สุดของเราแล้วนะครับสำหรับคนที่ไม่มีอุปกรณ์นะครับไปให้มันสุดเลยสำหรับเซตหนึ่งนะครับไป จับเวลาเลยครับว่าเราทำได้เท่าไหร่แล้วเอาให้มันเต็มที่ตรงนั้นนะครับต่อ1เซตแค่นี้นะครับเราก็สามารถออกกำลังกายนะครับทำให้มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงนะครับทำให้กล้ามเนื้อคมชัด burn ไขมันได้ ภายในทีเดียวกันเลยนะครับก็ อยากจะฝากไว้นะครับสำหรับคนที่ไม่มีอุปกรณ์นะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับคือคุณฝึกไปเลยฝึกหลายๆท่าติดกันก็ได้นะครับมันไม่มีการผิดกฎใดๆทั้งสิ้นนะครับอย่าไปตั้งกฎเกณฑ์ขึ้นมานะครับทำแบบเท่าที่ทำได้นะครับแล้วก็เอาไปฝึกนะครับฝึกให้มันมากขึ้นสมมุติว่า3ท่าคุณสบายแล้วคุณก็เพิ่มเป็น4เป็น5ท่าติดกันแบบนี้นะครับก็เอาไปใช้ดูนะครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ